Facebook มีปัญหามาฟังทางนี้ สอนวิธีกู้รหัส Facebook แบบง่ายๆ เพียงแค่ 6 ขั้นตอน เมื่อคุณลืม สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง สำหรับผู้ที่ลืมรหัส Facebook มีทางออก สอนวิธีแก้ไขกู้รหัสแบบง่ายๆ เพียงแค่ 6 ขั้นตอน มาทำความเข้าใจกันภายในคลิปกันต่อได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดติดตามตัวอักษรสีแดง มุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ถ้าอยู่ๆวันหนึ่ง คุณเข้า Facebook ไม่ได้ ไม่ต้องเครียด แค่ทำตามนี้ ง่ายมากๆ เข้า Facebook ตัวเองไม่ได้ ไม่ต้องเครียด แถมไม่ต้องมานั่งสมัครใหม่ ให้เสียเวลา ง่ายแค่นี้เอง เป็นอีกหนึ่งเกร็ดความรู้ดีๆสำหรับผู้ที่ใช้ Facebook แน่นอนเลยนะครับ ว่าในชีวิตประจำวัน สมัยนี้มีเรื่องให้เราคิดมากมาย รหัสนั้น รหัสนี้ บางทีก็เผลอลืมไปบ้าง ยิ่งถ้าเป็นรหัสเข้า Facebook ตัวเอง แล้วก็มีหวังต้องสมัครใหม่ทุกๆครั้งทำเอา Facebook ของตัวเองเต็มไปหมด สำหรับ Facebook นะครับ คือเว็บไซต์ที่ให้บริการเครือข่าย สมัครออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ต หรือเรียกได้ว่าเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กถูกก่อตั้งโดยมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก Facebook อนุญาตให้ใครก็ได้ เข้าสมัครลงทะเบียนกับ Facebook และผู้ที่เป็นสมาชิกของ Facebook นั้นสามารถสร้างพื้นที่ส่วนตัวสำหรับแนะนำตัวเอง ติดต่อกับเพื่อน ทั้งแบบข้อความ แบบภาพ แบบเสียง และวิดีโอ โดยผู้ใช้สามารถเลือกที่จะเป็น หรือไม่เป็นเพื่อนกับใครก็ได้ใน Facebook นะครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับ ผู้ที่ใช้ยังสามารถใช้ Facebook ร่วมกับผู้อื่นทำกิจกรรมกับผู้ใช้งานท่านอื่นได้เช่น การเขียนข้อความ เล่าเรื่อง ความรู้สึก แสดงความคิดเห็นที่สนใจ โพสต์รูปภาพ โพสต์คลิปวิดีโอ แชทพูดคุย เล่นเกม ที่สามารถชวนผู้ใช้ท่านอื่นมาเล่นกับเราได้ รวมไปถึงการทำกิจกรรมอื่นๆ ผ่านแอปพลิเคชันที่มีอยู่อย่างมากมาย ซึ่งแอปพลิเคชันดังกล่าวนั้นได้ถูกนำมาพัฒนาเข้ามาเพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆ แอปพลิเคชันยังแบ่งออกเป็นหลายๆ หมวดหมู่ เช่น หมวดหมู่เพื่อความบันเทิง หมวดหมู่เพื่อเกมปลูกผักยอดนิยมเป็นต้น หรือไม่ว่าจะเป็นเชิงธุรกิจ แอปพลิเคชันของ Facebook ก็มีให้ใช้งานเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้นะครับ Facebook จึงได้รับความนิยมไปอย่างทั่วโลกกันเลยนะครับ เป็นยังไงล่ะครับ Facebook มีความสำคัญ ถ้ารหัสหายขึ้นมาเครียดกันเป็นแถวเลยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ต้องมานั่งคิดกันให้ปวดหัวต่อไปอีกแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาสอนวิธีกู้รหัสบอกให้กันแบบง่ายๆกันเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เลยนะครับ ให้ทำการเข้าไปที่เว็บไซต์ Facebook ซึ่งเมื่อล็อกอินแล้วจะเห็นว่ามีช่องใส่สำหรับอีเมลรหัสผ่าน แล้วใต้ข้อความนะครับ สังเกตดูคำว่าเข้าสู่ระบบนั้น ก็จะมีคำว่า กู้คืนบัญชีของผู้ใช้ของคุณ มาดูขั้นตอนที่ 2 เลยนะครับ ให้ทำการคลิกลงไป และพอเข้าไปนั้น จะเจอเข้าสู่อีเมลที่เราใช้สมัครไว้กับบัญชี Facebook ของเราเอง ซึ่งเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเราเจอจำเบอร์โทรศัพท์ ก็ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากจำเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้ หากจำรหัสเมลหรืออีเมลได้ ก็ใส่อีเมล จากนั้นนะครับ คลิกปุ่มค้นหา มาดูขั้นตอนที่ 3 เมื่อเรากดปุ่มค้นหาแล้วนะครับ ทาง Facebook จะทำการค้นหาบัญชีของเรา ในกรณีที่ใส่เบอร์โทรศัพท์ ทาง Facebook ก็จะส่งรหัส 6 หลัก โดยคุณสามารถเลือกได้ว่าจะให้ส่งไปทางเบอร์โทรศัพท์ หรือทางอีเมล ซึ่งสามารถเลือกได้ตามความต้องการและสะดวกของคุณเลยนะครับ หลังจากนั้นให้กดดำเนินการต่อ ขั้นตอนที่ 4 นะครับ ถ้าหากเลือกส่งรหัสไปทางอีเมล หรือทางโทรศัพท์ เราเอารหัส 6 ตัวที่ได้รับจาก Facebook และนำรหัสผ่าน 6 ตัว ไปใส่ช่องที่เขียนว่ารหัสผ่านได้เลย และหลังจากนั้นนะครับ ให้กดคำว่าดำเนินการต่อ มาสู่ขั้นตอนที่ 5 เมื่อเราได้รหัสผ่านใหม่แล้ว ให้เรากลับมากรอกรหัสผ่านใหม่ ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอทำเสร็จแล้วก็เลือกที่จะดำเนินการต่อ มาดูขั้นตอนที่ 6 ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าสู่หน้าที่เราสามารถเลือกได้ 2 ข้อ คือเราสมัครทำการเปลี่ยนรหัส แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะยังอยู่ในระบบของโทรศัพท์มือถือต่อไปไหม ในกรณีที่โทรศัพท์หาย ให้เลือกคำว่าออกจากระบบอุปกรณ์ได้ทันทีนะครับ เพื่อความปลอดภัย และนี่คือ 6 ขั้นตอนง่ายๆสำหรับการกู้รหัส Facebook ที่เราเผลอลืมไป เปิดแล้วทำตามทบทวนดูกันอีกรอบก็ได้นะครับ ทบทวนกันดูเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามทางช่อง YouTube HR Channel ต่อด้วยนะครับ กดติดตามได้เลย และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ